หลวงพ่อเยื้อนท่านได้เทศน์ถึงตอนเติมจิตให้กับนายหลวง ร่างกายหายหลุดออกจากขันธ์ไปร่วมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ
นะ ให้ไปเติมจิตเนี่ย โอ้โห โยมไม่มีใครนะมีวาสนานะเนี่ยนะโทรมาไม่บอกชื่อด้วย นมัสการหลวงพี่เยือนโอ้ ก็เรียกหลวงตา โอ้ยเป็นกรรม พูดถึงสิบคำถึงรู้รู้รู้ว่าเป็นพระบาทพระดาวรู้ว่าเป็นในหลวง ท่านให้ไปเติมจิต ท่านบอกจิตท่านอยู่แค่สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยมี โทรให้เติมนะขนาดเย็นพวกนี้ไม่มี ไม่มีปัญญาโทรให้เติมเนาะนี่หมายความไม่เคยภาวนา ไม่มีสมาธิ ถ้ามีสมาธิต้องโทรบอกหลวงตาเย็นเติมให้ ใช่ไหมเออถ้าไม่มีสมาธิมันเติมยากดิ ไปเติมโอ้เติมจิต ให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโอ้โยมไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ โอ้ยกูจะเติมแบบไหนวะใช่ไหมโอ้คิดหนัก โอ้โทร โทร มารับตอนหนึ่งทุ่มกลับตีสองไปเติมจิต เชื่อไหมตมาเติมได้จริงๆโยมฮะ โอ้โห ไม่นึกถ้าเติมไม่ได้โยมเอ้ย ไม่รู้จะไปทางไหนแล้ว เออนี่โอ้โห บุญช่วยฮะบุญช่วยฮะ เติมได้เลยปั๊วเลยนะ จิตท่านเป็นตั้งแต่วันตั้งแต่อาตมาเติมอ่ะ จนถึงปัจจุบันนี้ นะเติมท่านเองจิตท่านหลุดจากขันเลยนะ วันนั้นวังไม่มีแล้ว นะคนทั้งหมดไม่มีแล้ว เหลือแต่จิตล้วนๆเออร่างกายหาย นี่ขนาดเติม เติมจนจนร่างกายหายเนี่ยหายากนะโยม หายากนะ ก็เลยอยากจะหาวิธีว่า เราทำไมถึงพระราชาต้องเข้าใจว่า เราเติม คือปัญหามันอยู่นี่โยม ที่อาตมาอยู่บ้านตาดนะ ปีหนึ่งเจ็ด คืออาตมาเป็นพระสมาธิสั้นเนาะ ภาวนาง่ายหน่อยสมาธิสั้น ถ้าสมาธิยาวนะมันภาวนาไม่ค่อยเป็นหรอก เพราะมันไปหาเรื่องคนอื่นเยอะ ใช่ไหมหาที่ยาวไปหาเรื่องคนอื่น สมาธิสั้นนะ ก็เลยอยู่บ้านตาดก็ นั่งอยู่ข้างๆคุณกุจารมีเหรอคุมจีวร คิดว่าจะไปนะ อาตมาคิดว่าอาตมาไปดีกว่า ฝากร่างกายไว้หลวงตาไว้เผา เอออาตมาก็จะไปเลย ไปไหนไหมไปที่ไม่เกิดนะ เออไปที่ไม่เกิดนะ โอ้โห ไปยังดี กล้องขึ้นมาไม่ได้ คนรู้ธรรมเห็นแก่ตัวได้ยังไงอ่ะ เออว่าเราอีกนะ ว่าเรารู้ธรรม แล้วว่าเราเห็นแก่ตัว ธรรมยังไม่รู้เรื่องเลย แล้วบอกว่าเรารู้ธรรมอีกเอ้าเป็นยังไงวะ ก็จะไป ไปไม่ได้บอกว่ามีมีคนคนหนึ่ง ที่ท่านต้อง ท่านต้องไปช่วยเขานะ และคนคนนี้ไม่มีใครช่วยเขาได้หรอก นะถ้าท่านไปแล้ว ไม่มีโอกาสได้ช่วยเลยฮะ นะคนคนนั้นก็ไม่รู้อยู่ที่ไหน น่าจะอยู่แถวอุดร ก็ไม่เห็น อยู่ขอนแก่นก็ไม่เห็น อยู่กรุงเทพก็ไม่เห็นเดินหายังไงก็ไม่เห็นไอ้คนคนนั้นน่ะใช่ไหมคนคนนั้นคือใครมะ ไม่รู้เลยรอตั้งแต่ปีหนึ่งเจ็ดนึงจะคิดดูดิ ปีหนึ่งเจ็ดเพิ่งไปเจอที่แล้ว ปีที่แล้ว ให้ไปเติมจิต คือคนคนนั้น โอ้โห ไม่นึกว่าจะเจอ ฮะไม่นึกว่าจะเจอ เออนั่นน่ะเติมจิต แต่งั้นวิธีการเติมก็สำคัญ อาตมาก็ไม่รู้จะเติมไงอาตมาจะเติมเป็นพลังหนังจีนก็ไม่ได้ฝึกมา ก็คนไม่ได้ฝึกมันจะเติมเป็นเหรอเนี่ย เออหรือหลวงพ่อสุธรรมท่านจะนั่งสมาธิเติมแล้วใครจะไปรู้อะนะ เพราะคนที่เติมอ่ะจะรู้ไหม อาจจะไม่รู้ใช่ไหม เลยมองซ้ายมองขวา <laughs> เห็นน้ำ เห็นน้ำของ พระบาทสมเด็จเจ้าหัวน่ะ เขาให้ท่านท่านฉันใช่ไหม บอกให้ท่านช่วยเสวยน้ำสักสองกึกแล้ว นะเสวยนะ สองกึกนะถ้าเป็นน้ำจากอาตมานะถ้าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมโดนของหลวงตาเยือนแต่ตอนนี้เป็นน้ำท่านเอง ใช่ไหมก็เป็นน้ำท่านเองท่านก็ฉันไป ท่านก็ จิตท่านก็หาอาตมาให้ตามน้ำไปนะ โอ้โหโยมเชื่อไหม มันลงน้ำมันกินแล้วมันลงนี่ มันไม่ขึ้นนี่ใช่ไหม ชี้ไปหอดนู่นกระเพาะน้อย ไปถึงกระเพาะน้อย ความเย็นมันยับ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 อย่างนั้นนะ ท่านก็เลยถามอาตมาว่า อาจารย์ทำไมมีกุ้งอยู่ในท้องผม ท่านนั้นเองโยม ไม่หัวก็ต้องหัวใช่ไหม โอ้โห เสกกุ้งใส่ท้องพระราชาโยม ไม่ใช่ง่ายๆนะไม่มีปัญญานะ อันนี้ท่านบอก ไอ้สมาธิท่านดีแล้ว แต่ไม่มีโอกาสเข้าใน มันอยู่แต่ข้างนอก ก็เลยอาตมาก็ล่อเข้าในใช่ไหม ล่อเข้าในมันก็ชัดเจนขึ้นดีๆชัดเจนขึ้นธรรมก็แสดงตนขึ้น ธรรมะน่ะ ผู้รู้มันมันแสดงแสดงจนจุบจิบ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 นี่นะไม่ใช่ธรรมดานะก็จุบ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 นี่ ตอนนี้ไม่หายด้วยนะใช่ไหมไม่หายมันก็รู้อย่างนั้นจิตมันก็อยู่เลย ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ยังอยู่นะ เออขนาดท่านมาวัดถ้ำกองเพลแค่มองเห็นหน้าทำไมเย็นจับลงแต่เยอะไม่ใช่ ปรากฏเลยนะ จะทำอะไร งับในท้องเลยฮะ นั่นน่ะเห็นไหมแข็งแรงตลอดเลยผ่องใสสดใสทุกอย่าง เพราะแต่ก่อนจิตท่านน่ะมันอยู่ข้างนอก มันอยู่ข้างนอก ท่านบอกว่าฝึกมาตั้งแต่นี่แล้ว มันไม่เคยไม่มีคนสอนเข้าใน เราพุทโธก็หลุด ใช่ไหมพุทโธพุทโธเดี๋ยวก็หลุดซ้ายหลุดขวาหลุดหน้าหลุดหลัง รำคาญนะใช่ไหมรำคาญอ่ะมานั่งภาวนาแล้วมันหลุด เราเจอ มนต์ดำท่านนั้นนะเรียบร้อย เข้าในเลยมับเรียบ แข็งแรงหน้าขาวจั่วเลยนะ โอ้เชื่อไหมสมาธินี่ไม่ใช่ธรรมดานะ นั่งปุ๊บนั่นจิตลง ลงปุ๊บโยมนะ ท่านหลุดจากขันธ์เลยนะ ท่านหลุดจากขันธ์ห้าในหลวงนะฮะ หลุดไปสู่ความว่างเลยฮะ หลุดดื้อๆเลยหลุดไม่แบบไม่รู้เนี่ยหลุดเลยฮะหลุดปั๊บมันร่างกายก็ไม่เกี่ยวข้องใช่ไหม โรคภัยไข้เจ็บในร่างกายมันก็เหมือนก็หลุดไป จิตก็อยู่ส่วนจิต นี่มันเป็นอย่างนี้ดิ จิตก็อยู่ส่วนจิต กายก็อยู่ส่วนกาย เออวันนั้นก็เลยบอกให้ท่านนะ ช่วยพิมพ์หนังสือหน่อย ต้องบอกพิมพ์ไหนพิมพ์ที่มหาบพิตรเป็นนั่นแหละ ที่ภาวนาเป็นๆนั่นเอาตัวนั้นเอาตัวนั้นตัวนั้นเอาที่เป็นๆนั่นแหละ ไอ้ที่มันหลุดๆนั่นแหละ เพราะมันสับสนเยอะ พิมพ์ออกมาแล้ว จิตนคร เออจิตนครนะ ท่านฉลาดมากท่านบอกจิตมันอยู่ข้างบน ขันธ์มันอยู่ข้างล่าง ไอ้ขันธ์นะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย มันสำคัญมากมันชอบส่งจดหมายไปหาหาจิตนะ เออท่านเขียนเนี่ยเป็นการ์ตูนนะส่งจดหมายไปหาจิตแต่ถ้าเปิดอ่านได้เรื่องเลยฮะ รู้เรื่องมัน เออท่านบอกอย่าอย่าอ่านอย่าอ่านนะอย่าอ่านส่งไปก็จะไปอ่านมัน เดี๋ยวจดหมายก็หมดความหมาย เนี่ย ท่านบูรจิตขันอยู่ข้างล่าง จิตอยู่ข้างบนอันนี้คือภาวนาเป็นนะ